เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ br ด้วยเพื่อให้มันเว้น หรือว่าขึ้นบรรทัดใหม่ไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะเซฟแล้วก็ปิดครับ แล้วก็เซฟแล้วก็ภาพมันจะโชว์ขึ้นแบบนี้ครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาในคลิปนี้ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Airwavy Official นะครับ ไม่ใช่ Official นะ Official วันนี้ครับผมก็จะมาสอนการเขียน website Ep สอง นั่นเองนะครับ ใครไม่ยังยังไม่ได้ติดตาม Ep หนึ่ง ก็ขอให้แนะนำไปดูก่อนแล้วเผื่อความเข้าใจปูพื้นฐานของคุณหรือมีพื้นฐานอะไรก็ดู อี พี นี้ได้เลยนะ กดตัว i ไปได้เลยครับตรงมุมขวาบนตรงนี้นะครับอ่ากดไปได้เลยนะฮะกดเลยนะครับ ใครไม่กดก็แล้วแต่ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการเขียน website แบบลงมือเลยพิมพ์เลยนะฮะอ่าให้มันแสดงเลยไม่ต้องมาเป็นนิยามแล้วนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดทุกอย่างบนหน้าจอยินดีนะให้คลิปนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนยังไงครับโอเคนะครับเราก็อย่าพูดพร่ำทำเพลงนะครับก็เราก็ไปดูกันเลยนะครับว่าการเขียน website หน้าตาเป็นยังไง วิธีการยากไหมโอเค เดี๋ยวเราไปลองไปดูกันเลยนะครับโอเค วิธีแรกครับเตรียมพวกอะไรก็ได้ที่พิมพ์ข้อความมาได้ก่อน อย่างเช่น Visual Studio Code นะครับแต่มันยากนะฮะอ่านะฮะเดี๋ยวทำคลิปแยก Visual Studio สำหรับใครไม่รู้จักก็เดี๋ยวรอรอคลิปหน้าแล้วกัน request มาก็ได้บวกหนึ่งดันดันดันอะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือว่าโปรแกรมอะไรก็ได้ที่มันแบบพิมพ์ได้อะนะอย่างเช่น Developer วี เอส Code หรือว่าเป็น Notepad นะฮะ Notepad ยังได้เลยนะฮะ Notepad พัดๆก็ได้นะไอ้กิ้งก่านั่นนะโอเค ลองเขียน website กันเลยนะ มันไม่ยากครับ ไม่ยากเลยง่ายนิดเดียวครับ ง่ายกว่า C อีกมั้งนะโอเค เราก็มาลองเขียนกันเลยนะ ก็อย่างอื่นแล้วให้เราพิมพ์ html ตามผมไปก่อนนะฮะ อันนี้คือแบบเรากำหนดว่าอ่าให้มันคุมอย่างเงี้ยนะฮะ ใครใช้ วี เอส Code ก็จะได้เปรียบก็จะมีให้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ มีแบบสะดวกสบายสีสวยด้วยนะฮะ ใครที่เป็น Notepad โง่ๆธรรมดาก็จะเป็นสีดำๆ แล้วก็คำก็ลองไปคอยพิมพ์เองอ่ะนะ โอเค แล้วก็แตกออกมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็พิมพ์มันจะมี สอง ส่วนนะครับที่มีอยู่ในเว็บนะครับ ส่วนของ head แล้วก็ body นะ ส่วนของ head ก็คือหัวครับ หัวหัวข้อนะ ไม่ใช่หัวข้อหรอก เป็นแบบเหมือนเบื้องหลังนะครับ การทำงานนั่นเอง หรือว่าสามารถพิมพ์ title ได้เพื่อให้โชว์ตรงนี้ครับ ปกติเนี่ยถ้าเราไม่ได้พิมพ์อะไรเลย มันก็จะขึ้นชื่อ website เราหรือว่าชื่อไฟล์เรานั่นเองนะครับ ytav dot html เนี่ยเห็นไหมตรงกันไหมนะ แต่เรานี่ไม่ได้กำหนดไง แล้วก็ส่วน body ครับ ส่วน body ก็คือส่วนของหน้าเว็บอย่างนี้เลยขาวๆหมดเนี่ยนะฮะ ภายในพื้นที่นี้เลยขาวๆหมดนี้เลยนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ก็สามารถเปลี่ยนชื่อตรงไอ้ ytav dot html ได้นะครับ โดยการใช้แท็กที่ชื่อว่า title นะครับ นี่ครับ title นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยอยากได้อะไรล่ะ av website อะไรก็นี้นะฮะ av website นะฮะ save save ก็นี่ฮะปุ๊บกด save ไปเราเซฟเป็น html นะครับ เซฟไว้ในที่ไหนก็ได้ให้เครื่องมันเข้าถึงได้อะแล้วก็ใช้ไฟล์โยนไฟล์เข้ามาในนี้เลย แล้วจะสังเกตว่าไอ้ข้างบนเนี่ยมันเปลี่ยนชื่อเป็น airwavy website แล้วนะครับ อ่า นะฮะ แต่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 สังเกตนะครับว่า ยู อาร์ แอล นะครับ หรือว่าช่องไอ้ตรงกลางตรงเนี้ยทำไมมันไม่เป็นแบบ .com อย่างเงี้ย แบบ YouTube อย่างเงี้ยนะ dot com org net นู่นนี่นั่นนะฮะอ่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่านะฮะไฟล์ที่เราเก็บอยู่เนี่ยนะมันอยู่ในเครื่องเราอยู่แล้วนะครับ มันไม่อยู่ในเครื่องอื่นนะ ถ้าเครื่องอื่นก็ต้องเข้าถึงโดยการผ่านโดเมนนั่นเองนะอ่าอันนี้ผมเคยพูดในคลิปที่แล้วไปแล้วนะก็ไปดูมันได้นะฮะอยากเข้าใจอีก อันนี้ผมอธิบายให้คร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือมันอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว เราเปิดผ่านเครื่องเราไม่ได้เปิดผ่านแบบใช้ผ่านอินเทอร์เน็ต network เข้าเครื่องอื่นเข้า hosting อื่นนั่นเองนะโอเค แล้วก็กลับมาที่เรื่องเรา <laughs> ไปไกลละออกทะเลละโอเค แล้วก็มีแบบแท็ก title อย่างนี้ถูกป่ะอ่าพอพ้นจากแท็ก title ไปปุ๊บคุณก็สามารถใส่นู่นนี่นั่นสคริปต์สคริปต์แบบ ลิงก์ in อ่า include พวกเจ้าตัวอ่า ซี เอส เอส เข้ามาได้ในแท็ก head นี่เลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะโอเค เรามาดูส่วนของ body ครับ ส่วนของ body นะครับก็จะมีส่วนของอ่าเป็นหน้าเว็บเราเนี่ยนะฮะโอเคเราก็สามารถใส่คำอะไรไปก็ได้นะครับแล้วลองดูกันว่าจะแสดงผลไหมเดี๋ยวลองดูกันนะ ลองดูปุ๊บ save reload แสดงครับอ่านะเราไม่ต้องใส่อะไรเลย แต่ว่ามันจะดูแบบไม่เป็นพิธีงามแบบถ้าเรา enter นะ แล้วก็พิมพ์อีก this is new line and this is new อ่ะ new line ก็ได้นะฮะ ก็คืออยากให้เป็นตามแบบนี้ก็คืออ่ามีคำอย่างนี้ถูกป่ะ แล้วก็ this is new line มันอยู่บรรทัดใหม่นะท่านผู้ชมคิดว่ามันเป็นยังไง คิดว่ามันติดอย่างนี้ไหมเราไปดูกัน มันติดครับ มันติดเพราะอะไร มันติดเพราะว่าเราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ไม่ใส่detail นู่นนั่นเลยเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งแท็กในการแบบขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เขาใช้แท็กที่ชื่อว่า br นะครับ แท็กนี้ไม่มีแท็กปิดนะครับ มีแต่แท็กเปิดอย่างนี้เลย โง่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็เซฟ แล้วลองดูครับ อ่า เห็นไหมมันจะขึ้นบรรทัดใหม่มาให้เราแล้ว เห็นไหมวู้เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะฮะ แต่ว่าอันนี้มันดูเป็นแบบไม่เป็นพิธีการแบบโค้ดแบบดูไม่มือโปรเลยนะฮะ โอเค วิธีการทำแบบให้เป็นพิธีการให้เป็นดูแบบระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้แท็กที่มันเป็นสามารถพิมพ์ข้อความได้นะครับ อย่างเช่นแท็ก heading แท็ก paragraph นั่นเอง ซึ่งไอ้แท็ก heading เนี่ยก็คือแท็ก h h ต่างๆ h หนึ่ง h สอง h สาม h สี่ h ห้า h หก นะครับ แล้วก็แท็ก paragraph ก็มี p เดียวไม่มี p หนึ่ง p สอง p สามอะไรไม่มีนะ ซึ่งไอ้ h หนึ่งเนี่ยนะก็คือแท็กใหญ่สุดนะครับ ยิ่งเลขน้อยยิ่งใหญ่สุดนะครับ จนถึง เอช หก เลยนะครับ แล้ว เอช หก เนี่ยเป็นแท็กเล็ก แม่งเล็กกว่า paragraph อีกนะฮะ โอเค this is heading one เซฟดู แล้วไอ้ข้อความ สอง อันนี้ก็จะหายไปปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะใหญ่สุดเลย แล้วก็มาเทียบกับ เอช หก ดูนะครับ มันมีมากสุด เอช หก เอช เจ็ด ไม่มีแล้ว this is heading หก heading หก อ่ะปึ๊บปึ๊บเซฟ แล้วก็มาลองดูเห็นไหมมันจะต่างเป็น โอ้โห เยอะมากเลย อันนี้ไซส์ big อันนี้ไซส์ small นะฮะ อ่ะ อันนี้ smallest ก็ได้ อันนี้ biggest ก็ได้นะครับ มันจะ big ได้มากกว่านี้นะครับ ถ้าเราใส่เป็นสไตล์เลยนะฮะ อ่ะนะ ก็เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะฮะ แต่ยังไม่เจาะลึกมาก แค่ใส่สไตล์ครับ อันนี้ยังไม่อธิบายเจาะจงมากนะครับ แค่แค่แบบทำให้ดูเฉยๆ font size ประมาณ ห้าสิบ แล้วกัน มีความต่างไหมดูดิ เห็นไหมมันก็จะใหญ่กว่า h หนึ่งที่ใช้โง่ๆปกตินะครับ ถ้าเราใส่สไตล์นะ แต่เรายังไม่เจาะลึกสไตล์บ้างก็รอติดตาม อี พี ต่อไปครับ กดไลค์ได้ด้วย กด Subscribe ครับ Subscribe สำคัญมาก กด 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 กดซะ กด กด โอเค จะสังเกตดีทำไมแท็กอย่างนี้นะฮะ มันไม่ติดกันล่ะทำไมมันเว้นกันอย่างนี้ล่ะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ เวลาจะใส่แท็กนะ ให้มันติดกันนะฮะ อยากสมมุติอยากให้มันติดกันเนี่ย แค่เว้นวรรคก็พอนะฮะ ดูดิมันจะติดกันไหม ไม่ติดครับ อ่ะทำไมไม่ติดเห็นไหมเห็นไหมเราไม่ได้ใส่ B R อ่ะมาใส่ เราไม่ได้ใส่ บี อาร์ แต่มันเว้นวรรคอ่ะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นคนละแท็กคนละอ่าอย่างนี้กันนะครับ อ่ะมันก็จะเว้นให้เราอัตโนมัติเลย ไม่ใช่แบบใส่คำโดดๆอะไรพวกนี้นะฮะ หรือว่าอยากให้แบบแตกข้อความ this is แล้วก็ heading one ไอเนี่ยอยากขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เราก็สามารถใส่ บี อาร์ แทรกเข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ บี อาร์ มันไม่ได้แทรกเฉพาะข้อความได้อย่างเดียวนะแทรก div ระหว่าง div กันได้ด้วยนะครับ อ่าแล้ว div คืออะไรอะพี่ div ก็คือเหมือนเป็นกลุ่มแบบ div อย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นแท็กเปิดแท็กปิดนะฮะ เหมือนเป็นกลุ่มระหว่างหนึ่งกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองนั่นเองนะครับ สมมุติถ้าเราไม่ได้ใส่แบบ บี อาร์ กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองก็อยู่ชิดกันติดกันนะครับ อ่านะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ บี อาร์ ด้วยเพื่อให้มันเว้น หรือว่าขึ้นบรรทัดใหม่ไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะเซฟปุ๊บมันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่แบบนี้นะฮะ แล้วก็ paragraph คือตัว P นะครับ paragraph มันจะใหญ่กว่า เอช หก เนี่ยนะ มันเล็กมันก็เล็กเวอร์ไป เอช หก นะ hello world ปึ๊บปึ๊บเซฟมา อันนี้ paragraph ก็จะเป็นตัวปกติไม่เป็นตัวหนา เป็นตัว bold เหมือนเจ้าตัว heading หรือว่าเนี่ยตัว heading เนี่ยมันจะเป็นตัวหนา ตัว paragraph ธรรมดาก็เป็นตัวธรรมดาเลยเนี่ยนะ ไม่เป็น elastic ไม่เป็นแบบตัวขีดทับอะไรพวกนี้ไม่เป็นนะ เป็นธรรมดาเลยนะ แต่ถ้าอยากให้ paragraph หนาทำไงนะฮะ แล้วครอบด้วย tag B ครับ tag B คือ bold นะครับ bold นะครับ ก็คือหนานั่นเองนะครับ ใครๆเคยใช้ Word ก็จะรู้ไอ้ตัว B หนาๆนั่นคืออะไรนะครับ โอเคปึ๊บ มันก็จะหนาแล้วเห็นไหมพอๆกับไอ้ตัวนี้เลยเห็นไหมอ่า นะฮะ อยากให้มันเอียงก็ใส่ I ครับ อือฮึก็น่าจะใส่ I นะ ถ้าจำไม่ผิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นตัวเอียงนะครับ ตัว underline อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าต้องใช้กับเจ้าตัว ซี เอส เอส เปล่านะครับ อ่า ฮะ ก็ ซี เอส เอส คืออะไรพี่ ซี เอส เอส นะครับ ก็เป็นเหมือนตัวช่วยเป็นตัวเสริมแบบนี้นะ เหมือนแบบ html เป็นแบบ อ่า หน้าตาธรรมดาแล้วอ่า ซี เอส เอส เหมือนเป็นแบบเครื่องแต่งกายอะไรประมาณนั้นนะครับ ให้เราดูดีมากขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็ tag image ครับ tag image ก็สามารถแทรกรูปภาพนะครับ image ก็บอกอยู่แล้ว img นะครับ ชื่อมันก็บอกตรงตัวอยู่แล้วว่ารูปภาพนะครับ แล้วก็ใส่ไปนะฮะ เป็น S R S R C นะครับ image ปุ๊บ เราก็ใส่ S R C นะ S R C ก็เป็นเหมือนแบบ source แบบมันย่อจากคำว่า source อะ source ก็คือแบบแหล่งที่มาถูกป่ะ S R C ก็คือแหล่งที่มาแล้วก็เท่ากับ แล้วก็สามารถลิงก์ได้นะครับ ว่าจะเอาภาพไหนนั่นเองนะครับ อย่างเช่นจะเอาภาพอะไรดีนะฮะ ในเว็บ Pixabay นะฮะ ก็ไม่นี้ไม่ได้ขายของนะ อันนี้ก็เอาภาพนี้ด้วยกันนะ อันนี้ภาพนี้ฟรีนะครับ โหลดฟรี ก็ copy image address นะครับ พอ copy image address ปุ๊บเราก็มาแปะในนี้ปุ๊บ แล้วก็ปิดครับ แล้วก็ save แล้วก็ภาพมันจะโชว์ขึ้นแบบนี้ครับอ่านะครับ เราก็สามารถแท็กจากนอกอสถานที่ก็คือใช้เจ้าตัว ยู อาร์ แอล เนี่ยนะฮะ กดคลิกขวาแล้วก็ copy image address แล้วก็มาวางในนี้ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะภายในเครื่องก็ได้นะฮะ ซึ่งภายในเครื่องอันนี้ขออภัยด้วยไม่มีตัวอย่างให้นะครับ อ่านะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถกำหนดนู่นนี่นั่นได้ภาพมันใหญ่เกินไปครับพี่ทำไงก็กำหนดขนาดครับ แล้วก็ใช้คำอะไรเราก็ใช้ตัวนี้ครับ W I D H R D T H นะครับ ก็คือ width ก็คือความกว้างนะฮะ ความกว้างเราก็สำกำหนดให้เป็น สิบ แล้วกันน้อยดีนะฮะ ปึ๊บ โอ้โห เล็กไป สักประมาณร้อยนึงนะฮะ ปึ๊บก็ประมาณนี้ได้อยู่นะฮะ เห็นไหมร้อยหนึ่งก็ประมาณนี้ ไอตัว semicolon ไม่มีก็ได้แต่ แต่ว่ามันติด <laughs> นะไม่มีก็ได้นะฮะปึ๊บ ประมาณนี้เราก็จะได้ ภาพที่ขนาดประมาณนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็กำหนดความสูงได้นะครับ ถ้าไม่พอใจสม ความส่วนสมส่วนนี้นะ โอเค แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเขียนในข้อความนี้เป็นภาษาไทยจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ภาษาไทย ปึ๊บปึ๊บ save ปึ๊บอ่า ภาษาไทยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่ถ้าเราไปลงเว็บจริงๆเนี่ย มันจะขึ้นอะไร A เคยเห็นไหมที่มันเป็นภาษาไทยบักบักอะ A แบบ A ยึกยึกยึกยักยักเป็น A แบบภาษาฝรั่งเศสลาตินอะไรต่างๆอะ A แบบ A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  แล้วมีแบบโอ้โหจุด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 เต็ม A เลยอะนั่นแหละนะ ก็คือไม่ได้ encode ให้เป็น ยู ที เอฟ แปด นั่นเองนะครับ ซึ่ง ยู ที เอฟ แปด เนี่ยนะไม่ต้องอธิบายเชิงลึกมาก เจ้าตัว ยู ที เอฟ แปด นะเวลาเราใส่ไปปุ๊บ มันก็สามารถอ่านภาษาไทยได้นั่นเองนะครับสำหรับเว็บใครเป็นอย่างนั้นนะ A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  แบบจุดจุดจุดเยอะๆนะนะก็พิมพ์ตามผมได้เลยนะ ภายใน tag head ครับอ่าภายใน tag head ก็ได้ใช้ประโยชน์อีกแล้วเนอะโอเค ภายใน tag head ครับเราก็พิมพ์ว่า meta meta แบบนี้เลยนะฮะ อันนี้มันเมียไอ้ตูด ไม่ใช่เมีย meta meta ปึ๊บนี้ฮะ meta นะฮะ meta ไม่มีแท็กปิดนะไม่ไม่มีแท็กเปิด ไม่มีแท็กปิด โอเคถูกแล้วนะ แล้วเราก็ใส่ charset เท่ากับ แล้วก็ใส่เป็นฟันหนู ยู ที เอฟ แปด แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ อ่า ถ้าชัวร์หน่อยให้เป็นตัวเล็กก็ได้นะ ยู ที เอฟ แปด เนี่ยแค่นี้แหละ แค่นี้เลยนะฮะ มันก็จะสามารถอ่านภาษาไทยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยครับ อ่า ลองไปดูนะ ใครที่ลง website ใหม่ๆนะครับ อ่า แล้วก็เป็นแบบ A แบบจุดๆๆๆๆอย่างเงี้ย เวลาใส่ตัวนี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ เออ นะ ลองไปดูลองดูนะฮะ ไปลองดู ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการสอน website Ep สองนะฮะ ก็ก็ถ้าได้รับความนิยมเดี๋ยวทำ Ep สาม ต่อนะครับ อันนี้มีเพื่อนขอให้ทำนะ ก็สำหรับที่ก็ขอขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บาย อู้ ไปสิเออไป ไปดิ อ่ะ ขายของกันก่อน ก็อย่าลืมไปจอยกันด้วยนะครับ แพ็กเกจกูนะฮะ ถูกจะตายเราเล่นครับ สามสิบห้า บาทกับ ห้าสิบ บาทครับก็ไปจอยกันได้ สามสิบห้า บาทก็จะได้สติกเกอร์น่ารักนะฮะ หน้ากูด้วยนี่จูนนะฮะ โอเค แล้วก็ภาพถ่ายพิเศษ โดยไม่มีผิดนะฮะ แล้วก็การกล่าวถึงสมาชิกในวิดีโอ แล้วก็ Dev Wavy ครับ ก็คือคลิปใน website ของผมแบบเจาะลึกเลยนะครับ อันนี้มีสอนการทำ nav bar ที่มันแบบเวลาเลื่อนขึ้นนะฮะ เลื่อนขึ้นแบบเวลาเลื่อนลงเนี่ยนะ มันจะหายไปนะฮะ เวลาเลื่อนขึ้นมันจะโผล่มานะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันด้วย ฝั่งดูกันได้ก็บายแค่นี้